รวม ห้า มือถือรุ่นใหม่สเปคดีน่าใช้งานที่สุดที่เปิดตัวในต่างประเทศประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม เดือนนี้จัดมาครอบคลุมหลายแบบ มีทั้งมือถือจอพับ มือถือกล้องโปร มือถือเรือธง และเกมมิ่งโฟน จะมีรุ่นไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลย อันดับ ห้า vivo ที สอง ห้า จี vivo ที สอง มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสามแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon หกเก้าห้า กล้องหลังให้มา สอง ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และเลนส์ Depth สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้อยู่ vivo ที สอง ห้า จี มาพร้อมความจุ แปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวที่อินเดียประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันดับ สี่ Xiaomi สิบสาม Ultra Xiaomi สิบสาม Ultra มาพร้อมหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED แบบขอบโค้งขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียด สอง เค ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ Dolby Vision Pro เอช ดี อาร์ Display ความลึกสีระดับ สิบสอง บิต ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ระบบระบายความร้อน Loop Liquid Cooling System หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลังเลนส์ Leica Summicron สี่ ตัวประกอบด้วย เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ขนาด หนึ่ง นิ้ว ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น Hyper โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide และ Macro Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Telephoto และ Portrait Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส Optical Zoom ได้ สามจุดสอง เท่า เลนส์ Periscope Telephoto Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส Optical Zoom ได้ ห้า เท่า Hybrid Zoom สิบ เท่า และ Digital Zoom ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Dolby Atmos Hi-Res Audio Hi-Res Audio Wireless ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า ถูกตัดออกไปแล้ว ระบบสั่น X Axis Linear Motor การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ และการกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี Infrared Remote Xiaomi สิบสาม Ultra มาพร้อมความจุ สิบสองบวกสองห้าหก กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันดับ สาม Vivo X Flip Vivo X Flip มาพร้อมหน้าจอหลัก แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ส่วนหน้าจอรองด้านนอกเป็นจอ AMOLED ขนาด สาม นิ้ว ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า และ ROM ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหลังเลนส์ ZEISS ให้มา สอง ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และเลนส์ Ultra Wide Sensor ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกสาม ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ การสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ถูกตัดออกไปแล้ว การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี Vivo X Flip มาพร้อมความจุ สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันดับ สอง อาร์ โอ จี Phone เจ็ด อาร์ โอ จี Phone เจ็ด มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus จอแสดงผลด้านหลังจะแตกต่างกัน อาร์ โอ จี Phone เจ็ด จะเป็นจอ อาร์ จี บี แบบ Dot Matrix ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ระบบระบายความร้อน Vapor Chamber สามารถต่อพัดลมระบายความร้อน Aero Active Cooler เจ็ด ได้ หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ Macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ปุ่ม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง สำหรับ gaming แบบสัมผัส ลำโพงสเตอริโอคู่รองรับ Hi-Res Audio สามารถต่อ Aero Active Cooler เจ็ด ได้ ใช้งานเป็นซับวูเฟอร์ขยายเสียงเบสเพิ่มได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้อยู่ การสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี อาร์ โอ จี Phone เจ็ด มาพร้อมความจุ สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อันดับ หนึ่ง Motorola เอ สี่สิบ Pro Motorola เอ สี่สิบ Pro มาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบขอบโค้งขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ค่า Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ความลึกสีระดับ สิบ บิต รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ระบบระบายความร้อน วี ซี Cooling System หน่วยความจำ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide และ Macro ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ Telephoto Portrait สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง หกสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Dolby Atmos ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า ถูกตัดออกไปแล้ว ระบบสั่น X Axis Linear Motor การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด การเชื่อมต่อมาพร้อม Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี Motorola เอ สี่สิบ Pro มาพร้อมความจุ สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวที่ยุโรปประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท และนี่คือทั้งหมดที่เราคัดมาในคลิปนี้ ใครชอบรุ่นไหนหรือมีรุ่นอื่นนอกเหนือจากนี้ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe PerthViewpoint ทั้งใน YouTube และ Facebook ไว้ด้วย และคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆแน่นอน